ที่ดินแปลงเล็กๆในเมืองนครนายกล้อมไปด้วยความเจริญมากมายติดถนนสาธารณะทุกแปลง สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะโอจะพาทุกท่านมาชมที่ดินที่อยู่ใจกลางเมืองของนครนายกเลยนะคะซึ่งตรงนี้นะคะเจ้าของเนี่ยมีแบ่งล็อกแบ่งแปลงแบ่งโฉนดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะมีเพียงสิบสี่แปลงเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะคะทุกท่านเห็นไหมคะถนนที่โอเดินอยู่ตรงนี้เจ้าของโครงการนะคะทำถนนคอนกรีตให้ความหนาตั้งสิบห้าเซนนะคะทุกคนและความกว้างของถนนเนี่ยถนนใหญ่กว้างมากๆมากกว่าถนนหลวงด้วยซ้ำไปเลยนะคะซึ่งกว้าง หกถึงเจ็ด เมตรเลยถือว่าเป็นที่ดินที่ทำเลดีการขับรถเข้าออกสะดวกสบายมากๆสังเกตนะคะถนนสองฝั่งเห็นไหมขับรถสวนกันได้แบบเร็วยังไงก็ได้นะคะยังไงก็ไม่ชนกันอยู่แล้วนะคะที่ดินตรงนี้ทั้งหมดนะคะมีสิบสี่แปลงเท่านั้นนะคะเนื้อที่แต่ละแปลงนะคะเริ่มตั้งแต่ห้าสิบตารางวาถึงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบตารางวานะคะราคาที่ทางเจ้าของต้องการขายคือตารางวาละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะทุกแปลงรวมค่าโอนภาษีให้สนใจแปลงไหนชอบแปลงไหนลองแวะกันเข้ามาดูได้ตรงนี้การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะพิกัดของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ อำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกนะคะหรือว่าถ้าแถวนี้ก็จะเรียกว่าบ้านดงละครนะคะที่ดินของเรานะคะห่างจากถนนดงละครเพียงแค่ประมาณนะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเองก็จะเข้ามาถึงด้านในโครงการเลยจากตรงนี้นะคะเราจะเข้าไป ศูนย์ราชการต่างๆไม่ว่าจะเป็นสำนักงานที่ดินอำเภอนะคะสถานีตำรวจโรงพยาบาลห่างกันอยู่ประมาณแค่ หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตรนะคะ หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตรเนี่ยเราสามารถไปได้ทุกหน่วยงานเลยนะคะเพราะว่าอยู่ในเมืองใกล้ตลาดเดินออกไปนิดเดียวก็เป็นตลาดแล้วนะใครที่สนใจอยากจะเข้ามาดูที่ดินตรงนี้นะคะก็กด จี พี เอส นะคะหรือว่าพิกัดที่โอวางไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะที่ดินทั้งหมดนะคะสิบสี่แปลงดูง่ายมากๆมีเสาเขตมีหมุดนะคะปักไว้ชัดเจนนะคะสิ่งสำคัญอยู่ตรงนี้นะคะนอกจากอยู่ในเมืองแล้วยังอยู่ในธรรมชาติที่ทางเจ้าของเองได้มีการปลูกต้นไม้ไว้ไม่ว่าจะเป็นไม้ป่านะคะเช่นไม้พยุงนะคะไม้สักทองแล้วก็ไม้มะค่า ถ้าจะไม่ผิดนะประมาณนั้นเต็มไปหมดเลยรวมถึงไม้ป่าที่เป็นแบบเป็นไม้ยืนต้นอีกจำนวนมากนะคะแต่ละแปลงก็มีต้นไม้อยู่มากกับน้อยก็ลองมาเลือกกันดูมีทั้งหมดสิบสี่แปลงเท่านั้นนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะพาชมก่อนรายละเอียดเป็นยังไงตรงไหนบ้างที่แน่ๆถมดินทุกแปลงแล้วพร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้างได้เลยมาเดี๋ยวพาชมกันดีกว่ามาเลยค่ะ คุณกำลังมองหาที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าใช่ เพียงแค่กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามา ท่านจะได้รับรู้ก่อนใครๆไงคะ กดเลย กดสิ กดหน่อยนะ กดยังอ่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็ เริ่มจากถนนสาธารณประโยชน์ในอนาคตนะคะ ตรงนี้เจ้าของเพิ่งทำถนนเสร็จยังไม่นาน ถนนยังใหม่อยู่เลยนะคะทุกคน ไฟฟ้าประปาเข้าถึงหน้าแปลงทุกแปลงเลยนะคะ สังเกตตรงนี้นะคะจะมีเพื่อนบ้าน แต่ถ้าเรามองทะลุบ้านไปนะ นั่นคือถนนดงละครที่เราสามารถไป อำเภอต่างๆ ตำบลต่างๆได้นะคะนี่ การเดินทางเข้าออกตรงนี้นะคะ สะดวกสบายแล้วก็ไม่เปลี่ยวไม่น่ากลัว ระหว่างทางนะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ เป็นช่วงๆ เป็นระยะระยะนะคะ ช่วงๆ แล้วต้องหลิงหุยนะ <laughs> ไม่ใช่เป็นระยะระยะนะคะนี่ อ่ะ นี่เลยค่ะ พื้นที่ทั้งหมดนะคะ แปลงหนึ่งถึง แปดจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลย ราคาเท่ากันหมดชอบแปลงไหนใช่แปลงไหนลองแวะมาดูได้นะคะ หลักเคหลักหมุดนะคะ เห็นไหมมีเสาปูนนะคะปักอยู่ สังเกตอีกอันนึงคือตรงพื้นถนนนะคะ ได้มีการพ่นสีแดงๆไว้ ถมดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้างได้ ล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่บรรยากาศดีมากๆเลยเห็นไหมคะ ทั้งโครงการเป็นถนน คอนกรีตขับรถเข้าถึงหน้าแปลงตัวเองหมดเลย ถนนบริเวณนี้นะคะจะกว้างเจ็ดเมตร ซึ่งกว้างกว่าถนนหลวงอีกด้วยซ้ำไปนะคะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมฝั่งด้านท้ายหรือว่าแปลงเกือบๆสุดท้ายว่าลักษณะบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ แต่ตรงนี้บอกก่อนเลยว่าเจ้าของลงต้นไม้ไว้ ถ้าเป็นไม้ป่าก็จะมีไม้สักทองนะคะ ไม้พยุง ไม้มะค่า แล้วก็ต้นกระถินเหรอ อะไรประมาณนั้นเป็นต้นใหญ่ๆ แล้วก็จะมีกล้วยมีน้อยหน่านะคะ ที่เจ้าของปลูกไว้ เยอะมากๆเลยนี่ กล้วยเยอะมากเห็นไหม โอเค เดี๋ยวจะพาไปชมนี่เลยค่ะ แปลงท้ายๆเลยไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะโอมายืนอยู่ในตำแหน่งแปลงที่ ประมาณนะสิบเอ็ดนะคะ นี่เลยหรือว่าจะเรียกว่าเป็นแปลงด้านสุดท้ายของที่ดินทั้งหมดที่เรามีอยู่ สิบสี่ แปลงนะคะ ซึ่งในโครงการนี้นะคะมีทั้งหมดเลยเจ้าของแบ่งไว้ ตอนนี้ สิบสี่ แปลงเนื้อที่เริ่มต้น ห้าสิบ ตารางวาถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางวาโดยประมาณ แต่ละแปลงแต่ละตำแหน่ง บรรยากาศใกล้เคียงกันนะคะ แต่ที่แน่ๆคือมีต้นไม้ที่เยอะ กับน้อยต่างกันนะคะ บางแปลงมีต้นไม้ป่าจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นไม้พยุง ไม้ประดู่ ไม้สักทองนะคะ หรือว่ากล้วย อย่างแปลงนี้ถือว่ามีต้นไม้เยอะมากเลยเห็นไหม นี่คือแปลงที่สิบสองนะคะ นี่เลยเห็นไหม นี่คือจะเป็นแปลง สุดท้ายของโครงการแล้วนะ นี่ แปลงสุดท้ายของโครงการก็จะมีแปลงนี้นะคะ แปลงที่ สิบสอง จะติดกับบ่อน้ำขนาดใหญ่ของเพื่อนบ้าน ซึ่งมันก็ได้วิวเนาะ ได้วิวได้บ่อน้ำนะคะ นี่ นี่คือแปลงที่ สิบสอง ทุกแปลงถมแล้วมีการลงต้นไม้ไว้แล้วนะคะ ส่วนแปลงนี้จะอยู่ในตำแหน่งแปลงที่ สิบสี่ แปลงนี้ก็ได้มีการถมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นกัน พูดง่ายๆ พร้อมสร้างบ้าน ได้เลยนะคะ ทุกแปลง ข้างเคียงกับเรานะคะ ต่ำกว่าเราเยอะเลยนะคะ สิ่งสำคัญของที่ดินในโครงการนี้ที่ผมมองคือว่า มีความเจริญล้อมรอบไกลเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดโรงเรียนโรงพยาบาลนะคะ หรือว่าสถานที่ราชการต่างๆ ใกล้มากๆ ระยะทาง หนึ่งถึงสอง กิโลนี้เราสามารถไปได้ ทุกๆสำนักงานเลยนะคะ นี่เห็นไหม ต้นไม้ก็เริ่มมีบรรยากาศก็ดีนะคะ ตรงนี้การเดินทางก็สะดวกสบาย มีเพื่อนบ้านล้อมรอบนะคะ เอาให้ดูนิดนึง นี่ ถ้าเรามายืนอยู่จากด้านท้ายเราจะมองเห็นถึงเพื่อนบ้าน ซึ่งตรงนี้จะเป็นถนนดงละครแล้วนะ ห่างกันแค่นิดเดียวเอง ถ้าเราลัดออกมาได้ระยะทางก็อยู่ประมาณ ห้าหกสิบ เมตรเอง นี่เลยเห็นไหม มีเพื่อนบ้านทั้งหมดแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพาชมในที่ดินตรงนี้ก่อนนะคะ ด้านท้ายที่อยู่ในตำแหน่งแปลงที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เนี่ยค่ะ จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้เลยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะทุกคน หญ้าก็จะรกๆบ้าง เจ้าของบอกว่าพยายามทำดีที่สุดแล้วนะคะ หญ้าก็ยังจะขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะนี่ ส่วนตั้งแต่ตรงนี้ไปที่เป็นหญ้าเขียวๆเนี่ยเป็นที่ของเพื่อนบ้านนะคะ ซึ่งต่ำกว่าเราเยอะมากเลยนี่เลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบ่อน้ำ บ่อน้ำของเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหม ซึ่งที่ดินแปลงที่ สิบสาม และ สิบสี่ เนี่ยจะติดกับบ่อน้ำตรงนี้เลย บ่อน้ำขนาดใหญ่อยู่นะนี่ มีต้นไม้เยอะด้วยนี่คือไม้สักทองนะคะ อายุก็น่าจะเป็นสิบปีแล้ว มีต้นไม้เยอะบรรยากาศดีร่มรื่นมากเลย และแปลงท้ายๆนี้เงียบสงบมากๆเลยนะคะนี่ อ่ะ สรุปเลยนะคะ การพาชมที่ดินครั้งนี้ก็น่าจะประมาณนี้เลยนะคะ พิกัดที่ดินแปลงนี้อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ เนื้อที่แต่ละแปลงก็มีตั้งแต่ ห้าสิบ ตารางวาขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางวา ราคาที่เจ้าของต้องการขายนะคะ ตารางวาละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ ที่ดินถมเสร็จเรียบร้อยแล้วมีการปลูกต้นไม้ไว้บ้าง ในระดับหนึ่งอย่างต้นนี้นะคะ ที่ทุกท่านเห็นอยู่คือเป็นต้นน้อยหน่า ที่นี่เจ้าของปลูกไว้เยอะมากเลยนะคะ มีต้นไม้ทุกๆแปลงนะ แล้วแต่ตำแหน่งแปลงว่ามีต้นอะไรบ้าง ลองมาดูกันนะคะสำหรับการพาชมก็ประมาณนี้เลยจ้า โดยรวมของที่ดินทั้งหมดตรงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ